สวัสดีค่ะ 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 อีสานฝรั่ง แฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้อากาศดีเด้อพี่น้อง อากาศดีก็แต่ว่ายังหนาวอยู่ ติด -3 เด้อจ้า แต่ว่าบ่มีหิมะ สวัสดีค่ะ คุณถาปณี สวัสดียายจอย ว่าซั่นว่า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ออกมาข้างนอกค่ะ อากาศดี 9 โมงเช้า อากาศกำลังดี วันนี้มีแดด แต่ตอนบ่ายฝนจะตก ฝนตกมาได้อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ แล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายจอยเลยออกมาข้างนอก ออกมาชมข้างนอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกข้างนอก เอาเบิ่งป่ารับต้นบักแอปเปิ้ล ป่ารับกะเหลืองกำลังเหลืองอุยหุย ขอบคุณค่ะ สติกเกอร์หัวใจกอดๆ ชมป่ารับ ป่ารับ ชมวิวทิวทัศน์ หายใจข้างนอกกันมื้อนี้ หลังจากฝนตกอาทิตย์หนึ่งเต็มๆ มีแต่ฝนกับฝน เมื่อวานก็ตกทั้งวัน มื้อนี้ตอนเช้านี่ออกแดดออกอยู่ แต่ว่าตอนบ่ายเขาว่าฝนจะตก ยายจอยก็เลยออกมาสูดอากาศหายใจก่อน ขอบคุณค่ะ สติกเกอร์จากคุณถาปณีชาแนลเนาะค่ะเนาะ <coughs> ออกมาข้างนอกเด้อพี่น้อง มากับคู่ใจคือเก่าล่ะพี่น้อง รถอีป๊อปน้อย มาเที่ยวชมทุ่งมื้อน่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส เป็นสีคราม หลังจากท้องฟ้าเป็นสีมืดครึ้มมาหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> มืดจื่อคือมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ท้องฟ้าเป็นสีสวยเลยมื้อนี้ ท้องฟ้าโปร่ง แต่ว่าอากาศหนาวติดลบเด้อพี่น้องจ้า มื้อเช้านี่ว่า -3 ตอนนี้ 9 โมง Guten Morgen เช้า -3 แต่ว่าสวยๆ มาก็สิเริ่มบวกแล้วพี่น้อง ก็สิบ่ลบดอก ตอนนี้มัน 9 โมงแล้ว เพราะว่าแดดออกแล้ว ก็สิบ่ได้ติดลบดอกติ แต่ว่าตอนเช้าเนี่ย -3 หนาว หนาวเป็นอิหยังประวัติการณ์เดือนเมษา เมษาหนาวบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย หัวกะพ้อ ยายจ่อยมาอยู่นี่หลายปีแล้ว หัวกะพ้อ ปีนี้หนาว แต่ซุปีเมษานี่ฮ้อน ได้ปลูกผักปลูกหมี่กันแล้ว ปีนี้ผักกะ ผู้ใดปลูกก่อนหมู่นี่อ่อนต้วยซ้วยแล้ว มันหนาวพี่น้องเอ้ย มื้อคืนนี่มันลบหลายเนาะ ผักเหี่ยวเลยล่ะ มันอากาศหนาว จ่อยพามาเที่ยว มาเที่ยวข้างนอกกัน ปกติแล้วยายจ่อยสิไลฟ์ตอน 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเด้อพี่น้องจ๋า ยายจ่อยบอกพี่น้องไว้ก่อน คือสิว่า เออ บ่เห็นยายจ่อยสิว่าเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ว่าดอก แต่ว่ายายจ่อยอยากบอกไว้ ปกติยายจ่อยสิไลฟ์ 6 โมงเช้าเนาะ ถึง 8 โมงเช้า บัดทีนี้พ่อใหญ่ลาวเข้ากะยามมื้อคืนพี่น้องจ๋า ยายจ่อยเลยเปิดไว้ยามคืนเลยบาดนี้ บัดนี้ 6 โมงเช้าเพิ่นกลับมาบ้านเพิ่นสินอน ยายจ่อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไลฟ์ บัดสิสวย 9 โมง 10 โมง 11 โมง ยายจ่อยก็จั่งสิออกมาไลฟ์เด้อพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นเข้ากะยามมื้อคืน บัดนี้ยายจ่อยก็เลยเอาเวลากลางคืนนี่ที่ลาวบ่อยู่มาไลฟ์ ไลฟ์ตอนกลางคืนไว้แหมพี่น้อง เปิดทิ้งไว้เนาะ ยายจ่อยก็เลยมาเปิดทิ้งไว้มื้อคืนนี่ อาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยายจ่อยสิบ่ได้ขึ้นตอน 6 โมงเช้าถึง 8 โมง